สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ทำบุญโกดังสินค้าของบ้านมีดครูอ๋อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่หลายคนสงสัยว่าอาจารย์อ๋อหายไปไหนเลย 2-3 วันนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับพอดีผมทำบุญนะเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยก็ได้โพสต์ลงไปในชุมชนของ บ้านมีดครูอ๋อแล้วนะฮะหลายท่านก็มาอวยพรกันเยอะแยะมากมาย นะมิจฉาชีพก็ปักลิงก์กันเยอะเหลือเกิน <laughs> นะลบกระแทบไม่หวัดไม่ไหวขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอวยพร พรใดอันประเสริฐนะก็ขอให้ย้อนกลับไปหาทุกท่านนะรวยๆเฮงๆไปด้วยกันครับผมนะ 063-130-5304 ร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะเปิดงานมีดที่มี ความเปลี่ยนแปลงในร้านเรากันหน่อยดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจตัวไหนอะไรยังไงนะอยากให้ดูรายละเอียดในวันนี้ก่อนนะครับ ผมอยากจะเปิดด้วยชิ้นงานตัวนี้ครับคุณผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยจัดจำหน่ายเจ้าชิ้นงานตัวนี้ในราคา250 บาทนะไม่รวมค่าส่งด้วยถ้าเกิดรวมค่าส่งเนี่ยจะจบอยู่ราวๆประมาณ300 บาทใช่ไหมครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่ที่150 บาทเท่านั้นพอรวมส่งแล้วแค่200 บาทเรียกได้ว่าราคาเนี่ยน่าโดนขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมนะแล้วก็ จะบอกว่าไอ้เจ้ามีด2ตัวนี้2รุ่นนี้เนี่ยนะครับ มันมีเกรดวัสดุที่สูงกว่ารุ่นทั่วไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะโดยปกติแล้วในราคา150 บาทเนี่ยเราจะได้เป็นเกรดวัสดุตัวเริ่มต้นนะของตัว ใบมีดสแตนเลสตัวเริ่มต้นในการใช้งานใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งเรื่องของคุณภาพเรื่องของดีไซน์เรื่องของความสวยงาม นะหรือแม้กระทั่งเรื่องของราคานะเมื่อก่อนตอนที่มันราคา250ต่อชิ้นเนี่ยนะ มันค่อนข้างตัดสินใจซื้อได้ยากเพราะว่าในราคา250เท่าๆกันเนี่ยมันมีตัวเลือกที่ดีกว่า นะแต่ณปัจจุบันผมได้ นำเข้าสินค้าโดยที่ไม่ได้ผ่านหัวคิวอยู่หลายหัวคิวทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนที่ชื่นชอบการสะสมมีดเนาะราคาเบาลงขึ้นเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจากเดิมที่ต้องจ่าย300 บาทเพื่อครอบครองมันปัจจุบันนี้แค่200นะครับเนี่ยค่าส่ง150ค่าของ150ค่าส่ง50 บาทก็คือจบเลยจ่ายที่ปลายทางก็ได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจมันเลยง่ายขึ้นตัวนี้มันก็เลยมีการขายดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมเปิดด้วยตัวแรกก่อน ดีไซน์เนี่ยมันจะเป็นงานชนเผ่า นะจะเห็นได้ว่าตัวงานกราฟิกต่างๆเนี่ยจะมีสีสันให้อารมณ์สไตล์แบบชนเผ่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบมีดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มันจะทำทรงออกมาเป็นโค้งๆเหมือนประติมากรรมซะมากกว่า นะแนวนะเป็นแนวตรงนะครับแต่ว่าเป็นมีดที่มีสัดส่วนเนี่ยมีองค์มีเอวต่างๆดูเป็นประติมากรรมมากกว่างานทั่วๆไป แล้วในการกราฟิกตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันได้ความสวยงาม นะสีค่อนข้างชัดเจน นะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานจริงๆเนี่ยข้อควรระวังก็คือพยายามอย่าเก็บมันในที่ที่อุณหภูมิสูงหรือว่าโดนแดดนะครับ แนะนำว่าเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราเก็บไว้ในร่มเนี่ยสีมันจะคงทนมากกว่า สำหรับเจ้างานตัวแรกนะครับเปิดใบมีดออกมา feeling ที่ได้ก็คือมันจะอารมณ์ประมาณเหมือนขนนกนะครับ เป็นใบมีดที่ลักษณะดีไซน์เหมือนขนนก แบบนี้เลยครับ ขณะที่เปิดเนี่ยมันมีระบบ Assist Open นะครับหรือว่าตัวช่วยเปิดทำให้การกดเพียงแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาได้ทันทีเลย อีกฝั่งเป็นคลิปเหน็บแบบโปร่งขนาดยาวนะครับ นะก็มีความยืดหยุ่นสูงแต่ว่าเรื่องของพลังในการหนีบเนี่ยอาจจะไม่เท่าแบบทึบนะ แต่ว่าเรื่องของความยืดหยุ่นเวลาพกไปโดนกระแทกอะไรยังไงเนี่ยมันจะหักได้ยากกว่านะครับมันงอได้ยากกว่านะ ทีนี้ในส่วนของตัวล่อง มันเป็นแบบรูลมซะมากกว่านะฮะแล้วใบมีดก็เป็นการกราฟิกนะครับไม่ใช่การตีทบนะบริเวณตรงสันตรงนี้เนี่ยจะเป็นสันแบบเต็มนะครับผมอยู่ราวๆประมาณ3มิล นะถัดมาด้านบนจะเป็นสันแบบ slope ก็ ดูจากดีไซน์แล้วนะครับความยาวราวๆประมาณ8นิ้วครึ่งไม่เกิน9นิ้วนะครับ เนี่ยนะก็น่าสนใจสำหรับตัวแรกเนาะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นงานหัวกะโหลกกราฟิกเหมือนกันนะครับผมเป็นดวงตาของยมทูตนะ ทีนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมือนกันในหลายสัดส่วนนะครับเพียงแค่ว่าลายงานกราฟิกเนี่ยมันไม่เหมือนกันตัวหัวกะโหลกเนี่ยมันจะให้อารมณ์ที่มีความ dark มากกว่า มีความเป็น วัยรุ่นที่เฮี้ยวๆนะฮะมากกว่าเยอะเลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสไตล์แบบศาสนาแต่ว่าไม่ได้ทำให้ออกมาจ๋าเนาะ นะ เป็นสไตล์แบบศาสนาเป็นความเชื่อนะครับแต่ไม่ทำให้ออกมาแบบดูจ๋าๆจนเกินไป นะไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนดราม่า นะเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะครับผมเนี่ยนะ เป็นสไตล์หัวกะโหลกเนาะ ความคมเนี่ยคมเท่ากันนะครับเพราะว่าวัสดุในเกรดเดียวกันเลยนะครับ เพียงแค่ว่าต่างกันในรายงานของกราฟิกแถมที่สำคัญก็คือเจ้า2ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นงานสแตนเลสนะสนิมขึ้นได้ยากเช่นกันถ้าใช้แบบไม่ทนุถนอมเท่าไหร่นะก็หมดคมได้ง่ายกว่าในรุ่นของที่เป็นพวกประเภทเหล็ก D2 นะครับ นะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจ นะก็สามารถ จัดสั่งจัดซื้อได้นะ 063-130-5304 นะครับ ราคาต่อชิ้นคือ150 บาทนะครับมีค่าส่ง50 บาทเนาะ แนะนำว่าสั่งสัก2ชิ้นขึ้นไปจะคุ้มค่าส่งมากกว่านะครับ สำหรับในรายการแรกก็ปาไป6นาทีเลยนะผมจะพยายามรีวิวให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันจะได้ ง่ายขึ้นนะแล้วก็จะได้มองออกด้วยว่าเราควรจะรับตัวนี้หรือไม่รับดีนะครับมันมีข้อดีข้อด้อยต่างกันยังไงจะได้แบบดูออกนะครับผม ถัดมา เดี๋ยวช่วงนี้อยู่กับพวกงานประเภทมีดพับกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขยับมาเป็นตัวนี้ดีกว่าคู่นี้มันจะเป็นสีไทเทเนาะแล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ก็150นะเดี๋ยวเปิดตัว150ให้ครบก่อนดีกว่านะครับ ก็รอบนี้ได้เป็นทรงแบบเฮี้ยวๆแบบ dark มาเลยครับเป็นหัวกะโหลก นะสีดำ แล้วก็ใบมีดเป็นงานสแตนเลสนะครับผมเกรดวัสดุเนี่ยเท่ากันกับเมื่อสักครู่อีกแล้ว นะฮะตัวนี้ ไม่ได้มีระบบสปริงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวชิ้นงานแบบพับสะบัด ในส่วนของตัวคลิปเหน็บสีดำได้มาแบบทึบนะครับผมแล้วก็ body เนี่ยค่อนข้างเพียวแล้วก็โชว์ด้านในอยู่พอสมควรเลยนะครับ รูลมจำนวนมากนะถูกเจาะเอาไว้ เพื่อบ่งบอกถึงเขาเรียกว่า feeling สัมผัสนะฮะ อารมณ์สไตล์แบบประมาณรถแต่งนะให้อารมณ์ feel นั้น ตัว flipper ด้านหลังเนี่ยผมมองว่ามันให้มาสั้นไปนิดนึงแต่ว่าเวลาเรากดออกไปแล้วนะครับผมเนี่ยนะมันไม่มีตัว Assist Open ให้เหมือน2ตัวแรกเพราะฉะนั้นเราต้องอาจใช้การสะบัดนิดนึงนะครับผม นะ ออกไหมนี่สะบัดแบบนี้นะครับ นะกดปั๊บแล้วก็สะบัดออกไปเลยนะนี่คือลักษณะที่1ในการเปิดส่วนลักษณะที่2ก็คือการหยิบออกมาเลยนะครับลักษณะที่2ก็คือหยิบออกมานะมันก็ออกมาได้เช่นกันนะครับ กราฟิกเป็นงานหัวกะโหลกครับนะ จะมีรูลมทั้งหมด4รูด้วย สันหนาค่อนข้างหนากว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับราวๆประมาณ 3-4 มิลนะ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งาน แบบคล่องๆตัวเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าลักษณะการเปิดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ flipper ก็ได้นะแต่ว่าตัว flipper ด้านหลังนะมันสั้นไปนิดนึง2คือคีบแบบนี้ออกมาก็ได้นะฮะหรือ3ใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับผมดันใบมีดขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเปิดได้มือเดียวได้ในจังหวะกระทันหันนะครับผม นะก็ตัวหัวกะโหลกสีดำ150 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมมีค่าจัดส่ง50 บาทนั่นเองนะครับ ถัดมาอีกสักนิดสักหน่อย ให้พอกระชุ่มกระชวยนะฮะ เอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยวันนี้ก็คือจะเป็นตัวสีไทเทนะผมเริ่มจากตัวราคา110 210 บาทนะฮะไม่ใช่110ขออภัย ตัวนี้210 บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะมีค่าส่ง50 บาทถ้ารับรุ่นนี้รุ่นเดียวก็จบราคาอยู่ที่210บวก50เท่ากับ260 บาทนะครับชำระที่ปลายทางได้ รอบนี้ได้มาเป็นงานเสือดาวพร้อมกับสีรุ้ง บางท่านก็จะบอกว่าเป็นสีไทเทนะก็เรียกได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับผม ในชิ้นงานตัวนี้เนี่ยสัมผัสแรกที่ผมได้ก็คือจะมีความเขาเรียกว่า กราฟฟิตี้นิดนึง นะ อารมณ์ประมาณแบบหยิบจับงานศิลปะ ที่มันค่อนข้างทำสีได้ยาก จะบอกว่าไงจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะทำสีได้ยากก็ไม่ใช่แต่ว่าอารมณ์ประมาณแบบ มัน ไม่ใช่การสะสมทั่วๆไปนะ feeling มันจะดูแตกต่างเหมือนกันแต่แตกต่างในอีกมิติหนึ่ง ไม่ใช่ความแปลก นะไม่ใช่ความแปลกของดีไซน์แต่เป็นความแปลกของสีสันเนาะ กลางคืนเนี่ยเคยหยิบมานะครับผมเวลามันกระทบไฟขึ้นมาเนี่ยมันก็สวยใช้ได้เหมือนกัน นะ ตัวนี้ได้มาเป็นคลิปเหน็บแบบทึบครับ น้ำหนักค่อนข้างจะมีความหนัก กว่ารุ่นตัว150ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ตัวสเปซช่องว่างที่ได้มาเนี่ยเขาใส่เป็นสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของด้านในเนาะ ทำให้มันดูมีความแบบ สีสันมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีช่องว่างมากพอสำหรับการทำความสะอาดนะครับผมสามารถใช้ ตัว cotton bud นะครับลงน้ำยาแล้วก็เช็ดๆได้นะ นี่คือข้อดีของเขาแล้วก็การเปิดเนี่ยได้หลายลักษณะเช่นกันนะครับจะเปิดจาก flipper ก็ได้ตัวนี้ flipper ยื่นมาเยอะกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้การสะบัดเหมือนกันนะครับเพราะเป็นงานมีดพับสะบัดนะครับ ใบมีดเนี่ยได้หน้ามีดค่อนข้างกว้างแต่ว่าบริเวณด้านบนที่ได้มาเนี่ย มันค่อนข้างแปลกๆนิดนึงนะ เห็นได้ชัดว่าเขายกส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไว้รองนิ้วโป้ง แต่บังเอิญว่ามันไม่ได้มีรอยหยักช่วยผมคิดว่าถ้าเกิดมีรอยหยักช่วยตรงนี้เนี่ย น่าจะดีกว่ากระชับมากกว่า นะมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่าด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีให้นะอันนี้ก็ต้อง เป็นข้อที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมพิจารณาตามตัวเองนะครับว่าถ้าเกิดผมใช้เนี่ยผมชอบไม่ชอบยังไงผมก็เล่าตามความจริงเนาะ ในส่วนของตัวค้ำระบบ liner lock นะครับ ตัวนี้การค้ำเมื่อสมบูรณ์แบบแล้วมันจะไม่ลงมางับมือเรานอกจากว่าเราจะเปิดไม่สุดนั่นเองเนาะ นะตัวสันท้ายนะสอดเชือกได้ ขณะพับเนี่ยความยาวอยู่ราวๆประมาณสัก4นิ้วครึ่งนะครับเปิดออกมาความยาวรวมประมาณ8นิ้วไม่ข้าม9นิ้วนะครับ นะก็น่าสนใจอีกหนึ่งตัวในราคาที่เหมาะสมนะแต่คิดว่าถ้าใครไม่เคยสะสมมีดเลยตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่มีดเล่มแรกของหลายๆท่านนะ โดยส่วนตัวมองว่า เสน่ห์ของการเป็นมีดเล่มแรกของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยังดึงดูดไม่มากพอ นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสะสมมาเยอะๆแล้วนะอยากได้ feeling ใหม่ๆไอ้เจ้าตัวนี้คือเป็นมีดที่มีเสน่ห์ทันที นะ feeling ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นแมงป่องครับ ราคาอยู่ที่ 250 บาทไม่รวมส่งนะ ตัวนี้ค่อนข้าง standard นะครับในเรื่องของราคา ไซส์จะเป็นไซส์ใหญ่ปกติ แต่ว่าเรื่องของความสวยงามและการเล่นสีเนี่ย ถือได้ว่าน่าสนใจนะ ผมให้เจ้านี่เนี่ยเป็นงานไทเทที่ในร้านเรามีตอนนี้แล้วรู้สึกว่ามันน่าจะรู้สึกดีที่สุดละ ปกติเนี่ยหลายคนถ้าติดตามช่องของบ้านมีดครูอ๋อเนี่ยจะทราบดีว่าผมไม่ค่อยชอบงานไทเทสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าทำไมถึงเอามานะผมใจถึงมากพอที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นมีดที่แตกต่างสำหรับงานบางชิ้นที่นำเข้ามาเนี่ยเราก็มีการขาดทุนบ้างก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะกำไรหมดนะครับ ก็อยากจะได้กำไรหมดทุกชิ้นเหมือนกันนะแต่ว่าบางทีเราต้องรับมาเพื่อให้เห็น feeling ที่แตกต่างบ้างนะครับนะอย่างตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเอามาโชว์เฉยๆเลยจริงๆนะตัว body ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายนูนนะครับไม่ใช่การกราฟิกแบบที่หลายคนเข้าใจนะบางคนคิดว่ามันเป็นเรียบๆเลยใช่ไหมอาจารย์นะฮะแต่มันเป็นลายนูนนะครับตัวแมงป่องเนี่ยมีเสน่ห์ใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับงานกราฟิกนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่ง flip กลับมาเนี่ยเขาใช้ตัวความนูนของแมงป่อง แล้วก็ลวดลายไฟที่ทำสีเป็นไทเทเนี่ยเอามาเป็นตัวจับให้มันกระชับด้วยนะซึ่งเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดจับจริงๆแล้วมันจะกระชับจริงๆไหมแต่ที่แน่ๆเลยก็คือตัว body มันค่อนข้างมีความลื่นนะครับแล้วก็ตัวใบมีดแต่จะมีความมันวาว ข้อดีจุดหนึ่งก็คือตัดสาย belt ได้ครับนะจุดที่2ก็คือเขาทำออกมาไว้ทุบได้นะก็ต้องมาดูว่าการจับเป็นยังไงบ้างดีกว่าเนาะลักษณะการเปิดตัวนี้เหมือนจะไม่ได้มีตัวช่วยเปิดใช่ไหมเอามีฮะมีตัวช่วยเปิดครับก็สะดวกเลยนะครับไม่ต้องสะบัดข้อมือมากเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมนะเรากดที่ flipper ด้านหลังนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องสะบัดมือเยอะนะก็สามารถเปิดออกได้ลองดูความสวยงามของเขาผมว่าตัวนี้มีเสน่ห์นะตัวนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นใบไทเทด้วยแล้วก็ดูใบมีดครับเป็นร่องเลือดขนาดยาวมาแล้วก็ตัวใบมีดเนี่ยมีส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้านะครับไม่ใช่การกราฟิกอย่างเดียวแต่มีมิติด้วยนะต่อเขาเรียกว่าตอกย้ำให้ความสวยงามมันดูดีขึ้นก็เลยใส่มาเป็นร่องด้านบนนะว้าวไม่ธรรมดาตัวนี้ feeling ดีนะสันก็3มิลนะครับสัน3มิลพอจับจริงๆแล้วก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่ดูขี้เหร่เท่าไหร่ด้วยแต่บริเวณด้านบนเนี่ยออกจะลื่นๆไปนิดนึงนะติอยู่ตรงเนี้ยนิดเดียวว่ามันลื่นแต่ว่าในส่วนของการจับตรงอื่นๆเนี่ยไม่น่าเกลียดนะฮะไม่น่าเกลียดเลยนะก็250 บาทครับสำหรับเจ้าแมงป่องสีไทเทตัวนี้ท่านใดสนใจแล้วก็ติดต่อได้เลยนะฮะมีค่าส่ง50 บาทนะครับ ชำระที่ปลายทางได้เนาะหลายท่านบอกว่า50 บาทนี่เป็นค่าส่งที่ถูกหรือแพง ตอบแบบนี้ครับว่า ถ้า50 บาทแล้วผมคิดว่า standard ที่สุดแล้วนะครับ บางท่านอยู่พื้นที่ห่างไกลผมก็ไม่ได้คิดราคาเบิ้ลเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าปกติแล้วมันจะมีเบิ้ลไปพื้นที่แบบพิเศษใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านได้สะสมกำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อ่ะ ถัดมาอีกสักหนึ่งรุ่นก็คือจะเป็นตัว700นะไอตัวนี้เป็นเสือซ่อนเล็บที่รับมาอยู่3เล่มจริงๆกะว่าจะพูดพร้อมกับไอ้เจ้าตัวงานชนเผ่านะครับแต่ว่ามันละเลยมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่เป็นไรลืม นะ700ที่คุ้มค่า700ที่ไม่ค่อยได้มีใครเอามาวางจัดจำหน่ายและเป็น700ที่ได้ฟีลลิ่งการ สะสมที่แปลกใหม่กว่า ตัวไม้เนี่ยมันจะมีความเป็น ลวดลายบนตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการแรนดอมลาย ตรงปลายนะมีการทำสีเอาไว้ด้วยนะฮะ เปิดออกมา ใบมีด เปิดคมแล้วแบบ 100% นะครับแถมที่สำคัญก็คือมันคมมาก มันคมจัดๆเลยนะครับใน ดีไซน์นี้ไซส์นี้เนี่ยความคมเนี่ยเอาเรื่องนะ แต่ว่าเรื่องของระบบ safety ในการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ดีตรงที่เวลาเราจับเจ้าตัวนี้นะครับผมมันดันกระชับเฉยเลยถึงแม้มันจะดูเหมือนลื่นใช่ไหมมันดูมีความมันวาวมันดูมีความเหมือนจะลื่นแต่พอจับปั๊บมันกระชับเฉยเลย นะหนืดมือเฉยเลยยิ่งเหงื่อออกยิ่งหนืดมือแปลกมากนะครับเจ้านี่ นะก็เรียกได้ว่าเขาเลือกไม้ที่เหมาะสมได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บริเวณตรงใต้มีดเนี่ยมันเป็นทองเหลือง แล้วก็บริเวณถัดมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนงานเรซินนะฮะ ลักษณะเหมือนเรซินนี่แหละไอ้ตัวนี้คือตัวอันตรายนะครับที่จะทำให้ลื่นเขาใช้ด้านหน้ามาเพื่อจะมาทำให้มันนืดแต่ว่า คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะมากนะครับเนาะ ได้ความสวยจริงแต่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่ามีดตัวอื่นๆนะครับนะก็ใครจะซื้อไปใช้งานก็ระมัดระวังด้วยนะน้ำหนักไม่หนักมากครับผมเอาซ่อนๆไว้เก็บแบบนี้ก็ดูดีนะ ดูดี มันเหมือนไม่ใช่มีดมันเหมือนไม่ใช่เครื่องป้องกันตัวแต่ว่าป้องกันตัวได้นี่ก็คือว่าเป็น option เสริมที่น่าสนใจนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ เสือซ่อนเล็บนะ700 บาทครับฟรีค่าจัดส่งชอบถูกใจก็จัดได้นะตัวเล็กจี๊ดๆแต่ว่าราคาไม่เล็กตามด้วยนะครับ ถัดมาอีกสักหน่อย วันนี้มีตัวเอ็กติมาแล้วกันนะ มีดพกบ้างอะไรบ้างนะครับเปลี่ยน feeling หน่อย Extima ไม่รู้ว่าพูดไปหรือยังตัวนี้ ไม่รู้ว่าพูดไปหรือยัง แต่ว่า มันมีอยู่หลายสีนะครับจริงๆสีเขียวก็มีสีครีมก็มี นะแต่ไม่แน่ใจว่ามันหมดหรือยังนะแต่ที่หยิบตัวสีดำมาเพราะว่าชื่นชอบสีดำเป็นการส่วนตัวครับสำหรับในมีดพกรุ่นนี้นะ Extima Ratio ผมได้ลองเอาไปพกพาแล้วก็ใช้งานจริงๆมานะครับคุณผู้ชม ก็อยากจะบอกตามจริงเลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยค่อมงานไปนิดนึงนะฟันไม้นะไม่ได้แน่ๆครับแล้วก็ใช้งานแบบทั่วๆไปก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงแถมที่สำคัญก็คือตัวกระดุมตรงเนี้ย ผมมองว่ากระดุมเนี่ยมันค่อนข้างแน่นไปแล้วเวลาจะใช้งานแต่ละทีเนี่ยออกแรงในการเปิดกระดุมค่อนข้างเยอะมากนะครับเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เหลี่ยมที่มุมในการเปิดหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเป็นทุกตัวเลยนะครับตัวนี้ข้อเสียคือกระดุมมันค่อนข้างแน่นเกินไปนะ เนี่ยนะฮะ แน่นเกินไปนิดนึงอ่ะผมว่านิดนึง นะถ้า อัปเกรดในส่วนนี้การใช้งานมันจะน่าใช้มากยิ่งขึ้นถามว่าทำไมผมซีเรียสเรื่องกระดุมในการเปิดคุณสมมุติว่า ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะอ่ะ เกิดเหตุไม่คาดฝันต้องใช้มีดขึ้นมาเนี่ยแล้วกระดุมมามันแข็งอย่างเงี้ย คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะมันก็ต้องซีเรียสกันบ้างเพราะว่ามันคืออุปกรณ์สำหรับอยู่ในเสี้ยววินาทีแบบนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าจะไม่ ตัดเรื่องกระดุมออกไปเนี่ยนะครับในส่วนอื่นเนี่ยค่อนข้างโอเคนะระบบล็อกมีดก็ตามแต่นะครับ เนี่ยเวลาเราใช้งานปั๊บเรากดตรงนี้ลงนะครับผมดึงออกมาสะดวกเลย แล้วก็สิ่งที่ได้คือใบมีดเนี่ย มีความทันสมัยสุดๆไปเลยดีกว่า นะฮะตีตาโลโก้ Extima Ratio Made in Italy สันโคตรหนาครับสันหนาราวๆประมาณ 6-7 มิลเห็นจะได้เลยนะ มันหนามากแต่เพียงแค่ว่าพอพ้นจากช่วงหนามาแล้วเนี่ยตรงปลายจะเป็นการ slope ลงมาแล้วพอ slope ลงไปเนี่ยมันจะเหลือประมาณสัก2 มิลเห็นจะได้ เปิดคมอย่างเขาเรียกว่าอย่างงามเลยแหละตัวนี้องศาการเปิดคมค่อนข้างดีร่องเลือดขนาดยาวด้ามจับที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเนี่ยแต่ว่ามันถูกกลบไปด้วยไอ้เจ้าร่องด้านบนตรงนี้ พอใช้งานจริงนะตอนแรกนะผมรีวิวผมค่อนข้างติเรื่องของด้าม Extima Ratio มากๆนะครับเพราะว่ามันเวลาจับมันชอบลื่นแต่พอมาเจอไอ้ตรงนี้เนี่ยนะพอวางมือเข้าไปจริงๆแล้วเฮ้ย มันไม่น่าเกลียดนี่หว่ามันใช้ได้นี่หว่า นะแล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นบังคมที่กันมือหลุดไปโดนมีดได้อย่างดีมากเลยนะครับ มันดีมากเลยเพราะว่ามันยื่นแถมมันมีร่องให้ด้วยนะครับ นะก็ถือว่าระบบ safety ตัวนี้มันใช้ได้ นะมาพร้อมกับความยาวเนี่ยราวๆประมาณสัก10 นิ้วนะครับยาวรวมนะน้ำหนักที่มีเนี่ยหนักใช้ได้เลยทีเดียว นะก็ ตัวนี้จะเป็น Contact นะครับ แล้วก็เป็นรหัสรุ่นนะ C0156R นะ Contact 4 C0156R นะ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะพกพา เอาไปแคมปิ้งแบบในสถานที่ที่เป็นแบบอุทยานที่เขาจำกัดเรื่องของขนาดมีดนะฮะหรือแม้กระทั่ง การเดินเข้าไปในป่าแบบบ้านๆไม่ลึกมากเนี่ยแนะนำนะครับ แต่พอจะเดินป่าลึกๆเข้าไปแล้วเนี่ยคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมีเอาไว้เป็นมีดสำหรับแบบฉุกเฉินเนี่ยก็พอเป็นไปได้นะครับ นะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะราคาไม่แพงนะเนี่ยตัวนี้ ราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวถามคุณแม่ให้นะครับผมคิดว่า ถ้าจำไม่ผิดมัน450ส่งฟรีนะตัวเนี้ย แต่ผมไปดูราคาแล้วแจ้งให้ทราบอีกทีแต่คิดว่าราคาประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากผลงานในคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเพลียในการจัดกิจกรรมทำบุญร้านไม่หายเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีอะไรมันๆดีๆก็เดี๋ยวมาโชว์ให้อีกนะครับ 063-130-5304 บ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ